อีโสูวีคอสสายลุยแชมป์เอเชียคอสคันที่อยากรู้ว่าคันนี้มีชุดแต่งอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับดาวอีกแล้วนะคะดาจะพามาชมรถกระบะอีซูซูนะคะคันนี้เป็นตัว v ีคอร์เครื่องสามพานันตัว4 v d ์ววนะคะรถปี2016แล้วก็ที่สําคัญนะคะคันนี้ชุดแต่งเยอะมากนะคะอยากรู้ว่าชุดแต่งมีอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวดาวพาไปชมเลยเริ่มจากด้านหน้านะคะด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นเดิมๆเ,เลยนะคะก็คือสีเดิมที่มากับโรงงานนะคะแล้วก็ ตัวกระจังหน้ากับโลโก้สีแดงนะคะตามสไตล์ของ Isuzu เขาไฟนะคะมีไฟเดย์ไลท์ไฟโปรเจคเตอร์นะคะไฟตัดหมอกตัวนี้มีให้ครบแล้วเพราะว่าคันนี้เป็นตัว V c o s s นะคะก็คือเป็นตัวท็อปล้อนะคะอันนี้ด้านข้างล้อเนี่ยจะเป็นล้อ TE 3 7นะคะเป็นสีน้ำตาลไม้แล้วก็ยางนะคะเป็น BF g o o d r i c นะคะก็สำหรับสายแต่งเนี่ยถ้าเกิดว่ายางตัวนี้รับรองว่า ลุยนะคะไปได้ทุกที่เลยขึ้นเขาลุงห้วยไม่ต้องพูดถึงนะคะกระจกนะคะก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างนะคะเพิ่มาการมองเห็นนะคะของรถด้านข้างเวลาที่เราจะเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าเลี้ยวด้ามจับประตูนะคะเป็นโครเมียมตัวนี้โอเคแล้วก็ที่สําคัญนะคะเวลาที่เราเปิดประตูตัวนี้บันไดข้างนะคะจะเป็นบันไดข้างของไฟฟ้านะคะก็คือเราเปิดประตูปุ๊บเนี่ยบันไดข้างก็จะเลื่อนออกมาเลยนะคะถ้าเราปิดประตูนี่ แล้วก็จะเก็บอตัตโนมัตินะคะอันนี้ก็คือ,อสะดวกสบายด้วยแล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะ,อะตอนนี้ก็สีเดิมทั้งคันเลยนะคะเป็นตัวแคปสเปคแคปเปิดได้แล้วก็คันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูชุดแต่งรอบคันก่อนนะคะอย่างปลายท่อเนี่ยก็จะเป็นปลายท่อไทเทนะคะตอนสไตล์คนที่ชอบแต่งซิ่งเลยแล้วก็มาต่อกันที่ตัวนี้เลยนะคะอันนี้อยากจะนาเสนอมากๆเป็น โปรเฟนเดอร์ซ uh, ับแทงกนะคะ mm hmm. ก็คือเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ของรถนะคะด้านในตัวรถนะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้านในเนี่ยดูจากด้านหลังก่อนอันนี้นะคะก็คือตีตู้เครื่องเสียงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่ขับรถไกลๆนะคะชอบอความสนุกสนานความบันเทิงนะคะเราก็คือตีตู้ให้แล้วแล้วก็มีลำโพงรอบเลยนะคะรอบคันเบาะนะคะอันนี้จะเป็น บอกก็คือเป็นสไตล์ของอาสายแต่งซิ่งเลยนะคะแล้วก็มีเบลนะคะนี่อันนี้เบลขอของทากตะนะคะตัวนี้ก็เป็นเบลแท้พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยนี้เป็นของอโ,มโมโมนะคะเฉพาะพวงมาลัยเนี่ยราคานะคะก็หมื่นกว่าบาทแล้วของแต่งทุกอย่างนะคะเป็นของที่มีคุณภาพนะคะเป็นของดีเลยที่เจ้าของเขาแต่งมา หน้าจอนะคะหน้าจอของเสียงก็จะเป็นระบบตัวสัมผัสนะคะเชื่อมต่อ USB AUX Bluetooth นะคะหรือว่า,าสามารถเสียบเชื่อมกับ iPhone ก็ได้นะคะยวให้ดูไหมคันนี้นะคะไม่วิ่งอยู่ที่27,812กิโลเมตรเท่านั้นนะคะก็คือรถวิ่งมาน้อยมากแล้วก็มีโรบาร์นะคะอันนี้โรบาร์ให้เต็มคันเลย ก็คือโลบาร์ให้เต็มคันชุดแต่งพวกนี้นะคะคือไม่ได้แต่งเพื่อความสวยงามนะคะแต่ว่าก็คือช่วยในเรื่องการเซฟตี้นะคะของการขับขี่ด้วยแล้วก็มีเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงก็คือเป็นวัดบูธนะคะนี่ก็คือให้วัดบูธเพิ่มมา1ตัวเดี๋ยวมาดูกันที่ห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยตัวนี้นะคะเริ่มจาก ชุดท่ออินเตอร์ก่อนนะคะก็คือชุดท่ออินเตอร์เนี่ยก็คือเดินท่อให้ใหม่นะคะเป็นท่อไทเทด้วยแล้วก็อ่าหม้อน้ํานะคะก็จะเป็นอ่าหม้อน้ําอลูนี่อลูมิเนียมนะคะหม้อน้ําอลูมิเนียมเนี่ยเราู้กันอยู่แล้วถ้าแต่งมานะคะเรื่องความร้อนขึ้นอะไรไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็อ่าเดินชุดนะคะเป็นเลกูเลตก็คือ ของแต่งหรือว่าออปชันต่างๆเนี่ยก็คือเขาจัดมาให้แล้วนะคะแต่ก็ยังคงความเป็นเครื่องเดิมตัวเดิมสีเดิมของตัวรถนะคะสำหรับอ e ี l ซูดีแมคันนี้นะคะเป็นตัว s p ป c แคร v c o r อนะคะเครื่อง3,000รถปี2016นะคะเกียร์ธรรมดาเกียร์แมนนวลนั่นเองนะคะรถคันนี้ราคาขายอยู่ที่5 9 9 0 0 0บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะรูกค้าเครดิตดีฟีดาวได้เลย คันนี้นะคะสามารถเข้ามาดูตัวรถได้ที่มงคลคาร์เซนเตอร์นะคะตั้งอยู่บนถนนชายางกูลจังหวัดอุบลราชธานีเส้นทางออกไปอำนาจเจริญใครมาไม่ถูกยังไงสามารถทักหาสอบถามได้นะคะโทรหาดาวได้ที่เบอร์0947321661สนใจก็สามารถนัดเข้ามาดูตัวรถได้นะคะเต็นท์เปิดทุกวันตั้งแต่8โมงครึ่งนะคะจนถึง5โมงเย็นถ้ายังไงนะคะอยากดูรีวิวคันไหนเพิ่มเติมอีกก็ สามารถทักหาเราได้นะคะวันนี้ต้องขอตัวลายไปก่อนพบกันใหม่รีวิวหน้าคะ่ะสวัสดีค่ะ